องุ่นนะคะ เวลาเราซื้อมานะคะ มันจะมีขาวขาวขาวๆติดตามลูกแบบนี้เลยนะคะผงขาวๆที่ติดตามลูกอย่างนี้ คือมันเป็นยาที่เขาพ่นฆ่าเชื้อรามานะคะ โดยเฉพาะตามขั้วตามก้านข้างในนะคะ ตามขั้วตามก้านข้างในนะคะ มันก็จะมี น้ำยาที่ติดอยู่ตามขั้วตามก้านข้างในเยอะมากเลยนะคะ เพราะนั้นวิธีการล้างที่ถูกต้อง เรามาดูวิธีการล้างที่ถูกต้องกันนะคะ เพราะที่ผ่านมาบางทีเราล้างแต่น้ำเปล่าธรรมดา มันคราบมันออกไม่หมดนะคะ สิ่งสกปรกที่ติดมากับเนื้อ หรือว่าติดมากับผล มันก็ออกไม่หมด มาดูวิธีการล้างที่สะอาดกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรานำองุ่นมาล้างน้ำเปล่าก่อนค่ะ ล้างธรรมดา ล้างให้เศษผงเศษดินอะไรต่างๆออกให้หมดนะคะ ลูกไหนที่เสียก็เอาออกค่ะ ลูกไหนที่มันเน่านะคะ เอาออกให้หมดค่ะ เสร็จแล้วก็เอาขึ้นจากน้ำนะคะ หลังจากเราล้างเสร็จแล้วนะคะองุ่นให้เตรียมกรรไกรมานะคะ เราตัดที่ก้านใหญ่ๆอย่างนี้ออกนะคะ เสร็จแล้วหลังจากตัดก้านใหญ่ออกเสร็จแล้ว เราจะตัดนะคะ ตัดเป็นลูกๆลูกๆเลยนะคะ เราจะไม่ให้ลูกติดกิ่งแบบนี้ เพราะว่ากิ่งที่เป็นกิ่งยาวๆใหญ่ๆ มันจะเป็นตัวที่ทำให้องุ่นที่เราแช่ตู้เย็นไว้ มันเสียง่ายนะคะ บางทีเราล้างน้ำแช่ตู้เย็นไว้วันสองวัน มันจะเป็นเมือกๆนะคะ สิ่งที่ทำให้เป็นเมือกๆก็คือก้าน เพราะว่าที่ก้านมันจะมียาเชื้อราติดอยู่นะคะ เราตัดองุ่นให้เป็นลูกๆแบบนี้ค่ะ ตัดเป็นลูกใครลูกมันแบบนี้เลยนะคะ ห้ามเป็นช่อใหญ่นะคะ เราเน้นตัดเป็นลูกๆนะคะ เป็นลูกเล็กแต่ว่าก้านนะคะ ก้านที่ติดกับลูกองุ่นเราไม่ต้องตัดออกนะคะ ตัดเฉพาะ ลูกองุ่นที่ติดก้านใหญ่ออกนะคะ อันนี้นี่ก็คือลักษณะขององุ่นที่เราตัดแล้วนะคะ มันก็จะเป็นลูกที่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะ หลังจากตัดอย่างนี้เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเอาน้ำนะคะ น้ำใส่ลงไปให้ท่วมเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เตรียมเบกกิ้งโซดามานะคะ พอได้เบกกิ้งโซดามาเสร็จแล้ว เรานำเบกกิ้งโซดาใส่ลงไป2ช้อน นะคะ ใส่ลงไป2ช้อน เสร็จแล้วคนค่ะ คนให้ละลาย หลังจากคนละลายดีเสร็จแล้วแช่เอาไว้นะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ แช่ไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ องุ่นที่เราเตรียมมานี่เราเตรียมมาทั้งหมด7ขีดค่ะ หลังจากเราแช่องุ่นไว้ในน้ำเบกกิ้งโซดาครึ่งชั่วโมง เราก็ตักขึ้นจากน้ำเบกกิ้งโซดาเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เทองุ่นใส่ในกระมังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เทนะคะ เทน้ำเปล่าลงไป เทลงไปพอท่วมๆองุ่นเหมือนเมื่อสักครู่นี้ หลังจากนั้นใส่เกลือลงไป1ช้อน คนเกลือให้ละลายค่ะ เป็นการล้างเบกกิ้งโซดาที่ติดอยู่ตามลูกองุ่นออกนะคะ แล้วก็เป็นการชะล้างสิ่งสกปรกเช่น ยากันเชื้อราตามลูกองุ่นออกอีกรอบหนึ่งเราก็แช่ไว้ครึ่งชั่วโมงเช่นกัน หลังจากแช่ไว้ครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ตักขึ้นจากน้ำเกลือนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราแช่ในน้ำโซดา แต่แล้วมาแช่ในน้ำเกลือ แต่แล้วก็ตักขึ้นจากน้ำเกลือค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ เตรียมน้ำมา น้ำเปล่าธรรมดานะคะ เสร็จแล้วก็ใส่องุ่นลงไป คราวนี้เราก็ซาวองุ่นให้น้ำเกลือที่ติดลูกองุ่นนั้นออกนะคะ อันนี้ลูกองุ่นของเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกก็จะสวยสีขาวๆนวลๆที่ติดมากับลูกองุ่น ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ หลุดเกลี้ยงออกไปแล้วค่ะ หลังจากเราล้างน้ำเกลือออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ในตะแกรงหรือตะกร้าเพื่อให้น้ำจากในลูกองุ่นนั้นมันแห้ง เสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ตู้ใส่ภาชนะ แล้วแต่เรานะคะจะใส่ถุงหรือว่าใส่ตะกร้าก็แล้วแต่ หรือว่าจะใส่กล่องทัพเปอร์แวร์ก็แล้วแต่สามารถเก็บได้เป็นอาทิตย์เลย โดยที่ลูกองุ่นนั้นไม่มีเมือกไม่มีอะไรติดเหมือนกับเราแช่น้ำหรือว่าล้างน้ำเปล่าธรรมดานะคะ ถ้าล้างน้ำเปล่าธรรมดาเก็บแช่เอาไว้แค่2วันองุ่นเราก็จะเป็นเมือกๆเพราะว่ามันมีก้านอยู่ เพราะที่ก้านนั้นมันจะมีสารนะคะ สารที่ว่าสาร กันเชื้อราติดอยู่ มันเป็นตัวทำให้องุ่นเสียได้ง่ายค่ะ